ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด พาพี่น้องมาตรวจ แปลงนานะครับ ข้าว เหนียวนะครับน่าน ห้าเก้า เบอร์ สิบแปด นะครับ เป็นข้าวเหนียวไวแสงนะครับ เป็นข้าวเหนียวไวแสง นะครับ คล้ายๆกับ ข้าวเหนียวกขหกนะครับ คล้ายๆกันนะครับ พี่น้องเป็นข้าวเหนียวไว้แสงคือกันนะครับ นะครับ เป็นการพัฒนาพันธุ์ นะครับ ขึ้นมาของสวทชนะครับ นะครับ หรือศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ นะครับ มันจะวิจัยร่วมกับมหาลัยเกษตรศาสตร์น้ำกับพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ พัฒนาสายพันธุ์ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้า ขึ้นมานะครับ มีการนำไปปลูกนะครับ ที่วิสาหกิจชุมชน นะครับ ในภาคเหนือนะครับ โดยเฉพาะที่ นะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดน่านนะครับ พี่น้องจังหวัดน่าน นะครับนำไปปลูก ในช่วงปี ห้าเก้า นะครับ ในหลายสายพันธุ์นะครับ มีเบอร์ สิบเจ็ด ก็มีเบอร์ สิบแปด ก็มีครับพี่น้องนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนี่ นะครับ เกษตรกรที่เขาร่วมโครงการเนี่ยลงความเห็นว่านะครับไอ้เบอร์ ข้าวเหนียวนะครับ ที่เพิ่นเอาไปให้ปลูกนะครับ เบอร์ สิบแปด เนี่ย ปรากฏว่าให้ผลผลิต นะครับ ค่อนข้างดีครับพี่น้องแล้วก็ บ่ค่อยล่มนะครับ แล้วก็ความนุ่มความหอมเวลา เอาไปนึ่งนะครับ พี่น้องนะครับ เอาไปนึ่งนะคล้ายๆกับ ข้าวเหนียวกกหกเลยนะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าความ นุ่มหอม แท้ๆนี่มันก็ยังบ่ทันถึง นะครับข้าวเหนียวกกหกครับพี่น้องนะครับ มัน มันสิมีสาร นะครับ เฉพาะตัวของเขาอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่า ข้อดีก็คือผลผลิตต่อไร่นะครับ พี่น้องสูงนะครับ ผลผลิต ต่อไร่สูง นะครับ อยู่ที่แปดร้อยถึงหนึ่งตัน ต่อไร่นะครับหนึ่งตันต่อไร่ นะครับ เพิ่นก็แนะนำให้ปลูกอยู่ ถ้าเกิดเป็นนา เป็นนาหว่านน้ำตมมันก็แนะนำให้ปลูกอยู่ที่ หว่านนะครับ พี่น้องหว่านสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนากรกฎา นะครับ แต่ว่า ผมนี่ว่านหนาเลยพี่น้องนี่นะครับพอดีผมไปซื้อข้าวถุงมานะครับ จากร้านค้า นะครับที่สูงๆอยู่นี่เป็นข้าวที่มัน นะครับเป็นหอมมะลิพี่น้องที่มันหล่นอยู่ในแปลงนาครับนี่ นะครับเป็นเป็นข้าวปน นี่รู้สึกว่าเยอะพี่น้องหลายอยู่พี่น้องนี่ รู้สึกว่าเยอะอยู่นะครับ ญาติพี่น้องที่ นะครับที่เฮ็ดนานะพี่น้องนี่ผมกำลังสงสัยอยู่นี่ว่า มันเป็นข้าว นะครับปนอยู่ในแปลงนาเฮา หรือมันเป็นข้าวปนมาจาก นะครับถุงนะพี่น้องนะครับเพราะว่า ลักษณะของวิสาหกิจชุมชน ที่เขาเฮ็ด นะครับเนี่ยพี่น้องเฮ็ด จำหน่ายเนี่ย นะครับการควบคุมดูแล เรื่องแปลงจริงแล้วเวลาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนี่ยต้อง ต้องบ่มีนะครับข้าวปนอยู่ในแปลงนาเลยพี่น้องถ้าเกิดมีนี่ ต้องลงไปเกี่ยวออกครับนี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ ต้องลงไปเกี่ยวออกผมเบิ้ง นะครับมันเป็นข้าว นะครับ เป็นข้าวปนที่มันออกรวงสูงๆนะพี่น้องนะครับเป็น นะครับเป็นมะลิบ่พี่น้องครับนี่นะครับเป็นมะลิ ที่ตกค้างบ่ครับนี่อยู่ในแปลงนาหรือปนมาจาก พันธุ์ข้าวปลูกนะครับนี่นะครับ ปรากฏว่ายังเห็นหลายพี่น้องกระจายอยู่ นะครับกระจายอยู่ ทั่วทั้งแปลงเลยครับเนี่ยนะครับ เนี่ยพี่น้องปัญหาก็คือ นะครับ บ่รู้มันมากับ นะครับมากับพันธุ์ข้าวว่าพี่น้องเนี่ยนะครับ การควบคุม การผลิตพันธุ์ข้าวเนี่ยมันต้องมีความบริสุทธิ์ นะครับ มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องต้องบ่มีข้าว ปนในแปลงนาเลยเลยนะครับแต่ว่าไปเบิ่ง นะครับไปเบิ่งไอ้กระดาษแปะเขาเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าต้องมีความบริสุทธิ์นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันมีโอกาสปนอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับพันธุ์ข้าวมันบ่ค่อยหลายพี่น้อง เขาใส่ข้าวเหนียวกกหกเป็นหลักแล้วก็ มีนะครับ ข้าว หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ แต่บ้านเฮาภาคอีสานก็เฮ็ดแต่ข้าวเหนียวเป็นหลักกับพี่น้องก็เป็นพันธุ์ ดั้งเดิมก็คือ นะครับข้าวเหนียวกกหก นะครับที่ประวัติเคยว่าพี่น้องฟังว่าสมัย ยุคเริ่มต้นเนี่ยนะครับ นะครับ สองพันห้าร้อยสองเนี่ยคือการรับรองพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ปีสองห้า สองศูนย์นี่ก็รับรองพันธุ์ข้าวเหนียวกกหก นะครับแล้วก็สองห้า สองหนึ่งนะครับรับรองพันธุ์ นะครับ ข้าวกขหนึ่งห้าซึ่งเป็น ข้าวหอมมะลิดอแหละพี่น้องนะครับข้าวหอมมะลิดอนะครับ เป็นข้าวไว้แสงคือกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเพิ่นที่ลงเกี่ยวข้าว อยู่ในแปลงนานะครับเอาไปไว้เฮ็ดทำพันธุ์เพราะฉะนั้นโอกาสที่ มันจะมีข้าวปนบ่ค่อยมีพี่น้องแต่ว่าทุกมื้อนี้ใส่ระบบรถเกี่ยวเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ข้าวที่มันดีดขึ้นเนี่ยพี่น้องนี่นะครับ นี่ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ ว่าข้าวที่ดีดขึ้นกำลังออกรวงอยู่นี่ นะครับ ข้าวอิหยังพี่น้องมันแม่นหอมมะลิพี่น้องนี่นะครับ ตอนช่วง เดือน นะครับ เมษา นะครับผมก็เกี่ยว ข้าวเหนียว นะครับ ข้าวเหนียวนาปังสันปะตองไปได้พี่น้องนี่นะครับเกี่ยวข้าวเหนียว นาปังสันปะตองไปนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียว สันปะตองนี่นะครับตอนนี้เขาอายุร้อยสามสิบสองวันเนี่ยมัน ออกรวงจะโดนแล้วกับพี่น้องนะครับนั่นตัดปัญหาเลยไปเลยว่ามันบ่แม่น บ่แม่นข้าวนาปังคือข้าวเหนียวสันสันปะตองนะครับ นะครับ ก็เหลือจะเป็นนี่แหละพี่น้องที่เป็นข้าว นะครับข้าวปนอยู่ในแปลงนาเฮา หรือปนมากับ นะครับกับพันธุ์ข้าวที่เฮาไปซื้อข้าวถุงมาเนี่ยพี่น้องเนี่ยผมเบิ่งแล้วนี่ อาจจะเป็นข้าวหอมมะลิบ่พี่น้องนี่ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เฮ็ดมะลิ ฤดูกาลก่อนนะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดมะลิ นะครับช่วงฤดู ฤดูนาปีนะครับปี หกหกนะครับหกหกแล้วก็ช่วงเฮ็ดนาปัง นะครับก็ใส่ข้าวเหนียวนาปังสันสันปะตองนะครับ สันปะตองหนึ่ง มาเกี่ยวเดือนเมษายนนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวที่ออกอยู่นี่แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นข้าว นะครับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจากฤดูกาลปี นะครับหกหกนะพี่น้องเนี่ยนะครับถ้าเกิดนะครับเนี่ย หรืออีกอันนึงก็คือเนี่ยคือแสดงว่ามันมีปนมาพี่น้องปนมาจาก พันธุ์ข้าวนะพี่น้องนะครับ ว่าการเฮ็ดพันธุ์ข้าวจำหน่ายนี่ก็บ่รู้ว่า นะครับการ ควบคุมแปลงของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพี่น้อง นะครับ เพิ่นได้ลงไปเก็บบ่พี่น้องเนี่ยไปเก็บ ไปเก็บ รวงข้าวที่มันหล่นอยู่ในแปลงนาออกพี่น้องต้องลงไปเกี่ยวได้พี่น้องถ้าเกิดพี่น้องเฮ็ด ถ้าเกิดว่าเฮ็ดแปลงถูกต้องนี่ต้อง บ่มีพันธุ์ข้าวอื่น อยู่ในแปลงนานะครับถ้าเกิดจังซี่ต้องต้องลงต้องลงไปเก็บเกี่ยว ออกจากแปลงนานะครับจึงค่อยสิผ่าน นะครับจึงค่อยสิผ่านระบบการทำ แปลงเมล็ดพันธุ์ นะครับสมัยก่อนนี่เขาใช้ระบบ นะครับก็ที่เกี่ยวหมองไหนงามๆไว้พี่น้องเลยนะครับเอาไว้เฮ็ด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 พันธุ์ ไว้ทำนาฤดู ต่อไปสมัยก่อนบ่ได้ซื้อ พันธุ์ข้าวมันได้ดอกพี่น้องนะครับ หรือ ก็จะมีหน่วยราชการ นะครับ เอามาให้ มาให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดปลูกมันอาจอาจจะบ่ ทั่วถึงกัน ผู้ใดมีก็ที่ไปขอแบ่งพันธุ์ มานะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยข้าวมันเริ่มก้มเริ่มแข็งแล้วพี่น้องจับเบิ้งเนี่ยเริ่มเนี่ยเห็นไหมพี่น้องเนี่ยเริ่มมี เนี่ยแข็ง นะครับเนี่ยพี่น้องข้าวที่มันออกรวง คือถ้าคลิปให้พี่น้องเบิ้งว่าข้าว นะครับข้าวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดแปลงนี้นะพื้นที่หนึ่งไร่ใช้พันธุ์ข้าวปลูกยี่สิบห้ากิโลกรัม ต่อไร่นะครับ เป็นระบบนาหว่านน้ำน้ำน้ำตมนะครับ นะครับ ออกรวงเมื่อวันที่ นะครับวานวันวานวันที่สิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ออกรวงวันที่สิบ สิบสี่นะครับ สิบสี่ตุลาคม นะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับ ก่อนออกพรรษาสามมื้อครับพี่น้องนะครับก่อนออกพรรษาสามมื้อนะครับเนี่ย เป็นข้าวที่ออกรวง ออกรวงก่อนหอมมะลิ นะครับหอมมะลิออกรวงวันที่สิบห้า แล้วก็ข้าวเหนียวกหกนี่ออกสิบหกครับพี่น้องนะครับ ออกสิบหก นะครับ นี่ครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดพี่น้องนี่ ถ้ากะว่ายังซี่แล้วกะเนี่ยพี่น้องผมว่าอีก นะครับ เวลาออกรวงเบิดแล้วเขาก็ที่นับไปอีกเดือนหนึงพี่น้องนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เขานับไปอีกเดือนหนึงนะครับ มีบางส่วนที่เพิ่งออกรวงก็มีครับนี่ นะครับเขาก็เลยนับไปเลยครับ อีกเดือนหนึงวันนี้วันที่ ยี่สิบติพี่น้อง ผมก็คาดเอาไว้ว่าประมาณกลางเดือน นะครับ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับนะครับ น่าจะได้เกี่ยวเข่าแปลงนี้นะครับก้อนนะครับเนี่ยก้อน นะครับ พี่น้องนี่ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่สิบเก้าเนี่ยเวลาบ่ายสามโมงเนี่ย เกิดลมพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ นะครับ ที่ไทยเขาบางส่วนล่มพี่น้องนี่ขนาดเขา นะครับ เขาหน้านักบทสิบแปดเนี่ยขึ้นชื่อว่ามันบ่ค่อยล่มเลยพี่น้องนะครับขึ้นชื่อว่าบ่ค่อยล่มยังล่มพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ บริเวณที่มันเป็นโฮมนะครับบริเวณนี้ลำนะครับ เป็นโฮมปั๊บนะครับ เขาจะยืดตัวไปหาแสง ที่ให้ลำต้นมันสูงนะครับ แล้วก็ นะครับ สูงแล้วก็มันก็ลำต้นอ่อนแอเนี่ยครับนี่ก็เลยมีโอกาสล่ม นี่ครับพี่น้องเดินดู ก็คงสูบน้ำเป็น จากข้างสุดท้ายแล้วพี่น้องครับนี่ เนี่ยพวกที่เพิ่งออกรวงกันมีพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ เขาก็เลยบรีบเดี๋ยวพี่น้องนี่นะครับนี่ บรีบบรีบนะครับเขาที่ให้เขามันสุกแก่ เต็มที่นะครับค่อยสิเกี่ยวแต่ว่าเวลาเกี่ยวก็ต้องเบิ่งเขา นะครับส่วนรวมส่วนมากเป็นหลักครับว่าเขามัน นะครับ ไป ไปทางแก่หลายบ่ที่พี่น้องเช่นเจ็ดสิบสามสิบเจ้พี่น้องนะครับ นะครับ เขาจะดูเขา ที่เกี่ยวระยะพับพึ่งเนี่ยมันสิเบิ่ง มันสิมีห่วง ส่วนมากมันสิ นะครับ มันจะเหลืองนะครับบริเวณโคนเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยโคนเนี่ยมันสิเม็ดมีเม็ดเขียวอยู่สองสามเม็ดเนี่ยเพื่อเอื้นระยะพับพึ่ง นะครับก็คือเหลืองเบิดทั้ง ทั้งรวงนะครับแล้วก็สิมีเม็ด เขียวๆอยู่ตรงโคนเนี่ยพี่น้องเนี่ยอยู่นะฮะเนี่ย นะครับสามสี่เม็ดเสียพี่น้องนะครับ เพิ่นอื่นมาเกี่ยวระยะพับพึ่งก็คือเกี่ยวได้เลยนะครับ เกี่ยวได้เลยนะครับ ก็บ่แน่ใจก็ถามรถเกี่ยวก็ได้พี่น้องนะครับพวกนี้เพิ่น เพิ่นเกี่ยวข้าวมาหลายแปลงเนี่ยเพิ่นสิมีประสบการณ์ ว่ามันพอเกี่ยวได้ยังครับเพิ่นว่าเกี่ยวได้แล้วก็ เฮากับ พอ พอใจว่ามันข้าวมันสุกมันแก่แล้วเฮาก็เกี่ยวพี่น้อง พี่น้องยืนยันตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ครับผมว่าหนานิดนึง ว่าหนามันมีปัญหาเรื่องนี่แหละพี่น้องปุ๋ยต้องถึงน้ำต้องถึง รอบแรกนี่ว่านสิบหกยี่สิบศูนย์ วันไปสองเป้พี่น้องอ่ะตีไปกลมๆเลยตีไปเป้ละยี่สิบกิโลกรัม นะครับก็ รอบแรกใส่สิบหกยี่สิบศูนย์ไปนะครับสองเป้ก็ ประมาณสี่สิบกิโลกรัม นะครับ รอบที่สองเนี่ยมาใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ สิบห้าห้ายี่ห้านะครับใส่ไปอีกสอบหนึ่งได้พี่น้องห้าสิบกิโลกรัม เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย นะครับตามหลักนะมันนะครับผมคิดว่า หว่านสัก สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่พอดีพี่น้องนะครับค่อยค่อยบ่เปลืองปุ๋ย นะครับ แต่ผมเนี่ยซื้อ พันธุ์ข้าวมาแล้วผมก็เลยเสียดายพี่น้องเพราะกระเทินก็เลยหว่านเบิดเลยนะครับเนี่ย หว่านเบิดละยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ นะครับวันนี้นะครับอายุ หนึ่งร้อยสามสิบสองวันนะพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองวันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับประมาณ น่าจะประมาณบ่เกิน นะครับบ่เกิน กลางเดือนพฤศจิกายนอาจจะได้เกี่ยวนะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะนำไปตากนะครับ ไปตากทั้งเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับไปตากตากทั้งเบิดเลยเนี่ยมาพี่น้องเห็นห่วงบ่นี่ นะครับลักษณะรวงของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับ นะครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดอายุ หนึ่งร้อยสามสิบสองวันนะครับ พี่น้องนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูผลผลิตนะครับนะครับจะนะครับ คาดเอาไว้ก็คือนะครับ มันต้องได้ นะครับ อุ้มหนึ่งนะครับ อุ้มของรถ นะครับ เก้าสาม จี ของเสียแขนแหละพี่น้อง นะครับ ตั้งใจเอาไว้ประมาณนั้นก็พอใจแล้วนะพี่น้อง แต่ว่ามันที่ได้ หน่อยหลายปันใดเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับ เวลารถห้องนี่ นะครับ ตามหลักแล้วมันต้องไปกวดได้พี่น้อง กวดอีกสองครั้งนะครับ ห้องครั้งที่หนึ่งก็กวด กวดแล้วมาเกี่ยวอีกห้องครั้งที่สองกวดนะพี่น้อง แล้วก็จังค่อย นะครับ จังค่อย เอาเข่าไปเทนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมามาเบิ่งรุ่นน้ำกันนะพี่น้องนาหนึ่งไร่นะครับ นะครับนานาหนึ่งไร่นะครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดใช้พันธุ์ข้าวปลูก นะครับยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่วิธีการก็คือ นาหวานน้ำต้มพี่น้อง เดี๋ยวมารอรุ่นน้ำกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามนะพี่น้องเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยว นะครับนี่หลัง เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปตรวจ แปลงนานะครับ ของหลายๆแปลงขี่รถลงไปเบิ้งเหรียญน้ำกันนะพี่น้องมื้อนี้แหละนะครับ วันที่ยี่สิบ ตุลาคม หกเจ็ดนะครับเนี่ย นะครับ